สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสามหก มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ และย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยแปดจุดสี่สี่ ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ดจุดสามสอง อ่อนตัวลงประมาณ เก้าจุดหกเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำถูกแรงขายออกมา หลังจากเจ้าหน้าที่เฟดได้เน้นย้ำว่าสัดส่วนการเข้าซื้อสินทรัพย์ไม่ได้เป็นไปในแนวทางที่มีการกำหนดไว้ล่วงหน้า และยังคงขึ้นอยู่กับการคาดการณ์ของคณะกรรมการเกี่ยวกับตลาดแรงงานและเงินเฟ้อ โดยเจ้าหน้าที่บางรายเล็งที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายระยะสั้นในเร็วๆนี้ โดยมีความเห็นสอดคล้องกันว่าการปรับตัวดีขึ้นของสภาวะตลาดแรงงาน และมีความเป็นไปได้ที่จะมีการปรับตัวขึ้นดีอย่างต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตามการอ่อนตัวลงของราคาทองคำยังไม่มากนัก เพราะก่อนหน้านี้นางเจเน็ต เยเลน ประธานธนาคารกลางเฟดสหรัฐ ได้แถลงต่อ ที่ประชุมคณะกรรมาธิการการเงินของสภา ว่าเฟดจะยังคงเดินหน้าแผนการปรับลดมาตรการ คิว อี อย่างค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งการแถลงการดังกล่าวยังคงลดความกังวลของตลาด ประกอบกับราคาทองคำยังได้รับปัจจัยหนุนจากรายงานของสมาคมค้าทองคำจีน ที่ระบุว่าการใช้ทองคำในจีนพุ่งขึ้นถึง หนึ่งพัน ตัน สู่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่ศูนย์ ตันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือถือเป็นการเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเอ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำออกมา ห้าจุดหกสี่หนึ่ง ตัน มีการถือครองทองคำที่ระดับ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าจุดหกหนึ่งศูนย์ ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการถือโลหะเงินเท่าเดิม ที่ระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบจุดห้าหนึ่ง ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง อ่อนตัวลง ศูนย์จุดสามหก ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งร้อยเก้าจุดแปดเก้า อ่อนตัวลง ศูนย์จุดสามศูนย์ สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดสามเจ็ดสามสอง อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ แปดสิบจุดหนึ่งแปด แข็งค่าขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งแปด ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ รายงานการประชุมของเฟดยังกดดันราคาทองคำ รายงานการประชุมของเฟดประจำเดือนมกราคมส่งสัญญาณเดินหน้าปรับลด คิว อี อย่างต่อเนื่อง ขณะที่เจ้าหน้าที่เฟด มีมุมมองต่อเศรษฐกิจของสหรัฐที่ดีขึ้น ทั้งนี้รายงานการประชุมวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคมระบุว่าเจ้าหน้าที่เฟดเห็นพ้องกันโดยทั่วไปว่าจะยังคงปรับลดมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ คิว อี โดยเจ้าหน้าที่บางรายเล็งที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นในเร็วๆนี้ ขณะที่เจ้าหน้าที่ทุกคนในการประชุมของคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินหรือ เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งล่าสุด มีความเห็นพ้องว่าการปรับตัวดีขึ้นของสภาวะตลาดแรงงานและมีความเป็นไปได้ที่การปรับตัวขึ้นดังกล่าวจะมี จะมีขึ้นอย่างต่อเนื่อง บ่งชี้ว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่จะมีการปรับลดสัดส่วนการซื้อสินทรัพย์อย่างระมัดระวังต่อไป ทั้งนี้การประชุมดังกล่าวเฟดตัดสินใจที่จะมีการปรับลดการเข้าซื้อสินทรัพย์รายเดือนลง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากระดับ เจ็ดจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ สู่ระดับ หกจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ โดยเริ่มในเดือนกุมภาพันธ์หลังจากที่มีการปรับลดวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐในการประชุมเมื่อเดือนธันวาคม อย่างไรก็ตามราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนพยุงไว้จากยูโรสเตทเผยการผลิตในภาคธุรกิจของยูโรโซนเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือน ธันวาคม สำนักงานสถิติของสหภาพยุโรปหรือว่ายูโรสเตทเผยภาคการผลิตทางด้านการก่อสร้างของยูโรโซนประจำเดือนธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขยายตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้า ขณะที่ยูโรสเตทระบุว่าเมื่อเทียบเป็นรายเดือนตัวเลขตัวเลขการขยายตัวของเดือนธันวาคมในสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู อยู่ณระดับ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามในช่วงเช้าวันนี้ เอส เอส บี ซี เปิดเผยภาคการผลิตของจีนต่ำสุดในรอบ เจ็ด เดือน การจ้างงานต่ำสุดในรอบ ห้า ปี ยังเป็นปัจจัยกดดันต่อทิศทางราคาทองคำ ผลสำรวจขั้นต้นของภาคเอกชนพบว่าภาคการผลิตของจีนชะลอตัวลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ เจ็ด เดือนในเดือนกุมภาพันธ์ ทั้งนี้ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตขั้นต้นของ เอส เอส บี ซี ลดลงสู่ระดับ สี่สิบแปดจุดสาม ในเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อเทียบกับระดับ สี่สิบเก้าจุดห้า ในเดือนมกราคม ดัชนีที่ต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ บ่งชี้ถึงการหดตัว นอกเหนือจากนี้ดัชนีหมวดการจ้างงานร่วงลงเป็นเดือนที่สี่ติดต่อกันสู่ระดับ สี่สิบหกจุดเก้า ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันเก้า ซึ่งเป็นช่วงวิกฤตการเงินโลก สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสามร้อยสอง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ และ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำยังคงมีแรงขายทำกำไรออกมา เบื้องต้นยังคงต้องระมัดระวังแรงขายกดดันให้ราคาทองคำปรับฐานเข้าใกล้โซนแนวรับระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้ง ขณะที่แนวต้านถูกยกลงมาที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนะนำนักลงทุนเนื่องจากราคาทองคำยังไม่สามารถยืนเหนือโซนระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ อาจจะชะลอการเปิดสถานะซื้อลงมาเข้าใกล้โซนระดับ หนึ่งพันสามร้อยสอง ถึง หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำไม่ควรเคลื่อนไหวต่ำกว่าโซนระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ความผันผวนของค่าเงินบาทเป็นปัจจัยที่นักลงทุนต้องจับตา และใช้เป็นปัจจัยประกอบการตัดสินใจลงทุน สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ